สวัสดีครับนานานักตกปลากดทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็มีหมอก เยอะมากเลยครับ ดูครับ หมอกเต็มเลยครับ นี่กะว่าจะไปตกปลากดครับ ดู แม่น้ำหน้าบ้านครับ สงสัยน้ำป่า ลงมาเลยครับ น้ำป่าลงมาแล้วครับ น้ำขุ่นมากเลยครับ ดูครับ น้ำขุ่นมากเลย ก็กะว่า เดี๋ยวตอนสายๆจะไปตกปลากดครับผม ก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม หนาวครับหนาว มีหมอกเยอะครับ มันอยู่บนดอยเลยครับ โอเคครับ คลอง หน้าบ้านครับ นี่ก็เป็นคลองหน้าบ้าน นี่ก็เป็นคลองชลประทานครับ นี่ครับ ในวันที่มีหมอกเยอะครับ เหมือนอยู่บนดอยเลยครับผม ป้ายเขียนว่าเขื่อน Pattani สิบห้ากิโลครับ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นครับ หน้าฝ่ายครับ วันนี้ก็ น้ำขุ่น มาแล้วครับ น่าจะมี ปลากดนะครับผม ดูจากน้ำแล้วน่าจะมีตัวครับ เดี๋ยวคงจะต้องกลับไปเอาเหยื่อที่บ้านที่บ้านโน้นนะครับผม ตอนนี้ อยู่บ้านเมียครับ เดี๋ยวลงเหยื่อข้างหน้านี้ครับ น่าจะมีตัวแน่นอนครับ โอเคครับ หมอกเยอะมากเลยครับ สวยครับเช้าๆนี้สวยครับบรรยากาศดีครับ ฝั่งนู้นก็หมอกเยอะครับ รถมามองไม่เห็นเลยครับ สดชื่นครับ สดชื่น